เราก็จัดหัวละ5,000ให้คุณแหละ
เออ ต้องชัดหมดแล้วครับ เราถูกหวยเธอ เราเกิดฝั่งนี้แล้วเซอร์เกิดฝั่งไหนล่ะทีนี้ ฝั่งนู้นหรือเปล่า เอ้าฝั่งนี้มันตันนี่คุณ
ใช่
ทำไมแมปมันเล็กจังอะผมว่าฝั่งขวาแน่เลย อันนี้เครื่องเสร็จแล้ว เฮ้ยเจอ สตีฟแฮริง
ไป
หนึ่งทีก่อนครับสตีฟแฮริง เฮ้ยปั่นเครื่องกันเพลินเลย โอ้สปินว่า พังเครื่องไว้ก่อนคุณ เดี๋ยวเครื่องเสร็จ
เข้าแข่งเครื่องกันหมด
มีแต่คนแข็งแข็งแข็งปึก สเต็ปสวน คนนี้เขาสเต็ปสวนผม เจ็คพาร์คสเต็ปสวน คุณวิ่งอยู่แถวนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้น นี่ไงแย่งเหยื่อคุณสุวรรณก่อนเลย หนึ่งตัว
ดีแล้วครับ
<laughs>
ผมกำลังพังไม้อยู่
ผมบิงมั่วแล้วตอนนี้ ไปดูฝั่งนู้นดีกว่า
เขาวาร์ปเขาวาร์ป โอ้ my god
เซเบิลหนึ่งทีเลย เฮ้ยเขาบอกให้เพื่อนด้วยอ่ะ โอ้โหบิงติดก้อนหิน เดี๋ยวเชื่อเขาเลย ทางเครื่องก่อนแล้วกัน Nope. ยังก่อนตีไม่โดน ติดหินอีกแต่บอกได้ว่าแพ้อะไร คนนี้เขาสวนเก่งอ่ะ ผมต้องมาชิดตัวเขาก่อนถึงจะตีได้เนี่ยคนนี้ ผมต้องเปลี่ยนเป้าหมายนะครับไม่ได้
ผมสบายใจแล้วผมไม่ได้เล่น Nurse ผมเล่น Nurse ผมเหนื่อยมากเลย
โอ้ my god
ผม หาเจอไม่เจอตาผมลาย
เซโบ มา โอ้โหสเต็ปกระโดดเข้าตู้ มีแต่คนจุกตึงๆเอาไปก่อนหนึ่งทีจ้า ตู้แถบจ้า เอาอุ้มไม่ได้คนนี้ตัวหนัก แล้วแต่เชฟเลยนะเลือกไม่ได้ว่าจะกินอะไรทำละ 4,000 แต่ละคน อุ้ยเครื่องเสร็จ โอ้โหผมดูเครื่องยังไงเครื่องเสร็จเลย เครื่องเสร็จเฉยเลยครับผม ปล่อยเขานั่งปั่นเพลินเลยเรา ส่งไปให้คุณสุวรรณละ สวยครับ เครื่องผมเสร็จรัวๆเลยฝั่งเนี้ยคุณเพราะว่ามันเดินมันเดินช้ามันเลยโซนยากครับ
ได้ เดี๋ยวผมไปช่วย
ไม่เป็นไรคุณอยู่ฝั่งนั้นดีแล้วแล้วผมพยายามเอาใหม่หน้าโซนเครื่องได้อยู่ หลอกไฟไปก่อนหนึ่งที หลอกทีไปก่อนหนึ่งไฟ เฮ้ยเหมือนเครื่องแถวผมจะเสร็จอีกแล้วนะ
เฮ้ย
เครื่องกลาง
ตีปล่อยไปก่อน
พังเครื่องไว้ก่อนแล้วกัน เอาหุ้ยปลายดาบ ปลายเคียวเลยทีเดียวเชียว ผมส่ง คือแบบผมเล่น The Nurse ผมต้องเอียงตัวไปด้วยอ่ะเวลาจะตีอ่ะต้องอินขนาดไหนเนี่ย
ใช่ต้องลุ้น ต้องโยกตัวด้วย
<laughs> โยกตัวสุดเลยผมอะ
ต้องโยกเวลาบี
เครื่องฝั่งผมเสร็จอีกแล้วคุณ เดอะไบวิ่งเร็วโซนง่ายแต่ The Nurse มันเดินช้ามันโซนไม่ได้เลย เครื่องฝั่งนี้เสร็จรัวๆฟรุงหมิน เดินล็อกก้อนหินมาเสร็จอีกหนึ่งเครื่อง เสร็จรัวๆเลยทีนี้ ใครทำอะไรระเบิด ฮิวระเบิดหรือเปล่า สปรินครับผม ผมไม่เห็นตัวเขาเลย เขาเนียนจริง เขาเนียนจริง ส่งไปอีกหนึ่งคน คุณสุวรรณก็ส่งมาผมก็ส่งไป อุ้ยแถวนี้เครื่องเพียบเลยคุณของผมอะ ผมดูเอง ไหนคน
แหลก
แหลกซะด้วย
แหลกจังหวะตีพอดีเลย
ทางเครื่องอ่อน ออร่าได้ไหมไม่มีออร่าเลยเอ้ยมีเป็นตัวเลยสตีฟ โอ้โหยังสปินไม่หมด ยังสปินอยู่ หาย เอาเรื่อง ตรงนี้มีคนแน่นอนครับ
ผมไปไล่คนก่อน
เอาพับไม้แบบนี้ ผมเดินติดอะไรเนี่ย ผม เมื่อกี้ผมเดินติดอะไร ให้ตายเถอะ
ในบ้านใหญ่มีสองสามคน
โอ้ยคืนนี้จะเสร็จแล้ว คุณ ของผมเลย
ครับ
สองคน มีคนเจ็บวิ่งเข้าบ้านใหญ่ด้วยหรือเปล่า
ได้ เมื่อกี้มีรอยในบ้านใหญ่ ผมเจอคนปี
ขึ้นมาบนศาลาก่อนจะเจอคนไหม โอเค แถวนี้มีคนแน่นอน
บ้านใหญ่น่าจะมี เข้าบ้านใหญ่กันหลายคน
หนึ่งทีไปก่อนจ้า รอชาร์จบิงก่อน <laughs> มองแต่เราอย่างเดียวมองเพลิน เครื่องติดกันมากเลยเขาจะปั่นยังไงล่ะทีนี้ เฮ้ยผมได้ยินเสียงคน อ๋อคนที่เพิ่งส่งมาเมื่อกี้ โอ้โหหูดีขนาดไหนก่อน เอา เดี๋ยวนะเมื่อกี้เครื่องนั้นคือแบบ ยังไม่ได้ปั่นไม่ใช่หรอ
ปั่นสองคน
ตอนแรกผมวิ่งมาคือแบบเขายังไม่ทันได้ปั่นเลยนะ หนึ่งทีก่อนเลยจ้าคอเด็ด เหลือคอเด็ดอีกคนหนึ่ง ส่งเลยแล้วกันเนาะ
อะไรก็ได้
เหลือคนเดียวแล้วคุณตอนเนี้ย แต่เขาไปไหน เขาบาดเจ็บด้วยนะ
มันน่าจะดึงเพื่อน
ดึงไหม เฮ้ยท่อเปิดแล้วคุณปิดท่อก่อน หนึ่งอัน
ปิดเป็นหนึ่ง
เหมือนได้ยินเสียงท่ออยู่หน้าบ้านใหญ่เลยเมื่อกี้ โอเคผมเจอท่ออีกอันหนึ่ง
เรียบร้อยท่อหมดละ
โอเคเฝ้าประตูเลยทีนี้เอาประตูหลังบ้านใหญ่ด้วยแล้วก็ประตูนู้นด้วยเฮ้ยเอาเขาฮิวเสร็จ เราต้องผัดกันเวียนดูคุณต้องไปดูประตูนู้นด้วยนะ โอ้ยผมเจอ แล้วครับอยู่กับผมอยู่กับผม
โอเค
ผมขอบีบคอได้ไหมเกมนี้
ได้ได้ เอาเข้า
โอ้ยเขาไม่ให้บีบคอดิเขาเข้าตู้ดิ
เข้าตู้
ไม่เป็นไร อดบีบคอเลย
เขารู้ดี
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย